นะครับนี่เป็น EP 1ของเราครับเป็น EP แรกของเรา ไอ้เรากำลังจะเดินทางไปไหนกัน
ไปนครสวรรค์ครับอำเภอนาเกลือมะเกลือ
มะเกลือไม่นะเกลือมั่ว
ตำบล
คือ เราจะไปทำอะไรกัน
ไป ดูรถครับ
รถอะไรอะ
รถพยาบาล
รถพยาบาลไม่ใช่อย่างนี้คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวเล่าถึงคอนเทนต์ของเราก่อนอันนี้เรามากัน3คนเรากำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครสวรรค์ใช่ไหม
ครับ
เราจะไปดูรถกัน
ครับ
คือเราอ่ะมี YouTube อยู่ช่องหนึ่งเรากำลังคิดทำคอนเทนต์กันก็คืออยากจะไปบันทึกภาพให้ทั่วประเทศไทยเลยก็คือทั้งหมดเนี่ย77จังหวัดเนี่ยทั้งหมดเราจะไปบันทึกภาพออกมาถ่ายทอดในช่อง YouTube ของเราเราก็เลยมองว่าการทำ YouTube เนี่ย แต่ที่จะออกไปถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องใช้งบประมาณเยอะมากเลยนะ
ครับ
เบอะแบบเยอะเลยละแต่เนี้ยเราไม่มีงบขนาดนั้นนะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยนั้นสิ่งไหนที่เราจะทำให้มันแบบ save cost เราได้ที่สุดเราก็เลยวางแผนว่าเราจะต้องหารถตู้1คัน ที่จะเอามาทำเป็นรถตู้นอนแล้วก็รถตู้กินรถตู้อยู่ในนั้นก็เลยเราจะไม่ไปเช่าโรงแรมเพราะว่าการไปเช่าโรงแรมแต่ละครั้งที่เราออกไปทำ YouTube เนี่ยหรือ ที่เราไปทำคลิปเนี่ยมันใช้งบประมาณสูงมากเราก็เลยคิดกันว่าเราต้อง save cost ตัวนี้ให้ได้เราก็เลยคิดว่าไปหารถตู้เก่าๆสัก1คันที่จะเอามาทำเป็นรถตู้นอนกันเนี่ย ก็เลยติดต่อไปได้ที่เพจหนึ่งก็คือเพจรถทหารที่มันปลดประจำการเนี่ยเขาบอกขายเราว่าเฮ้ยรถตู้มีอยู่คันนึงนะคุณจะสนใจจะมาดูไหมเราก็ติดต่อไปแล้วแล้วก็ตกลงราคาแล้วด้วยว่ารถตู้คันเนี้ยอยู่ในราคาที่โคตรถูกเลย
ครับ
เขาบอกราคาเท่าไหร่รู้ไหม
30,000
35,000 เราก็รีบจัดแจงเตรียมทีมเพื่อที่จะไปดูกันแต่เนี้ย เราออกเดินทางกันวันเนี้ย โทรคุยกันเรียบร้อยว่าเราจะไปถึงประมาณบ่ายๆใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายเราวางสายไป ไม่เกิน10 นาที
โทรกลับมาว่า
โทรกลับมาบอกว่าไอ้รถคันที่เราจะไปเอาเนี่ย เขามาเอาไปตั้งเมื่อวานตอนเย็นเอา
มีเจ้าของไปแล้ว
มีเจ้าของไปแล้วแล้วไงอะ นี่เดินทางจะถึงนครสวรรค์อยู่แล้วนะแต่บอกว่ามีเจ้าของไปแล้วก็เลยทำไงแล้วลองบอกแล้วนะว่าเหลืออีก1คันที่จะเอาไหมคือรถ
พยาบาลครับ
พยาบาลที่เราบอกว่าเราไม่เอาเพราะเรากลัวกันเพราะการที่จะไปทำรถนอนเนี่ยมันต้องอยู่ในนั้นตลอดใช่ไหมไม่เอาแต่สุดท้ายก็เลย เหลือแต่รถพยาบาลเราก็ต้องเดินทางไปดูเพราะเราเดินทางไปแล้ว แต่ทีมก็บอกว่าถ้าพี่ไม่กลัวกันแล้วไม่มีใครกลัวกันก็ลองไปดูว่ามันใช้ได้ไหมอ่ะเราก็ยังว่า ไปดูกันดีกว่าถ้าเกิดว่าจะหลอนหรือว่าเขาจะไปอยู่กับเรา
โอ้ยเขาอยากมาอยู่กับเราเว้ย
จริงเปล่า
โอ้โหไม่งั้นจะเหลือคันเดียวเหรอ
แต่ผมไม่เอาด้วยนะผมไม่ไปด้วย
นี่ไอ้ นี่คนนี้
ไอ้ไหวไหม
ไปพี่
อ่ะไปนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะว่าคันนั้นน่ะจะอยู่กับเราไหมถ้าอยู่กับเราจริงๆถ้า เขาเรียกอะไรวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงดลใจให้เขาอยากไปกับเรา นั้นเราก็ต้องไปดูว่าเราจะได้เขามาอยู่กับเราไหมนะโอเคนะ
เขาอยากให้เราพาไปเที่ยว
ไม่ใช่ว่าโอ้ยจะไปรอบประเทศเลยเหรอ เอาว่ามาโอเคโอเคโอเคได้ท่านนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ
ครับ
ไป ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับ เป็นจุดที่เราจะเข้าไปดูรถ ตู้กันนะครับ ที่นี่มีรถทหารปลดประจำการมาจอดเยอะมากเลยนะครับมีทั้งรถบัสรถกระบะ รถเก๋งนะครับ แต่จุดมุ่งหมายเหล่านี้เราจะมาดูรถตู้ นี่คือรถตู้ที่เรา ต้องการจะมาดูนะครับ ถ้าดูสภาพ ด้านนอกโดยรอบแล้วก็ ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่เรื่องของเรื่อง มันเป็นรถพยาบาล แน่ๆครับเพราะว่ามีทั้งหวอมีทั้งลำโพงติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ไปขอเจ้าของเขาก่อน ผู้ดูแลที่นี่เรา ขอดูภายในรถก่อนว่าสภาพเครื่องเป็นยังไง สภาพเครื่องก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ แบตเตอรี่ไม่มี ไม่รู้จะติดเครื่องได้ป่ะเดี๋ยว ให้น้องนัทช่วยดูให้ก่อน ว่า จะหาวิธีไหนที่จะทำให้เครื่องมันติดได้ เราพยายาม สตาร์ทหลายรอบแล้วนะครับมันก็ไม่ติด จน เจ้าของก็ให้ ลูกน้องเขามาช่วยดูนะครับ ก็เอาแบตมาพ่วงใหม่ แต่ก็ยังไม่ติดนะครับ นี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็ไม่ติดสักทีจน เจ้าของเขาบอกว่า แถวนี้มีช่างอยู่นะครับ จะให้เขาลองเรียกช่างมาให้เราดูไหมครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เอาช่างมาดูดีกว่า พอช่างเริ่มตรวจสอบนะครับ สิ่งแรกที่ช่างทำก่อนเลยนะครับ ก็คือ ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนสายหัวเทียนนะครับ แต่โอ้โหดูนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมา ในแท้งน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องมีน้อยมากเลยครับ ก็เลยงงครับว่าทำไมมีแต่น้ำมันเบนซินเข้าไปอยู่ในเครื่อง ตัวเครื่องนะครับเต็ม โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ ก็รู้สาเหตุนะครับว่าทำไมรถถึงไม่ติด ก็เพราะว่าน้ำมัน เบนซินเข้าไปอยู่ในตัว เครื่องเยอะมากเลยครับ ช่างก็ กำลังเช็คดูนะครับว่าจะทำให้มันติดได้ครับ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ไฟไหม้รถครับ ตอนนี้แหละครับอลหม่านกันใหญ่เลยครับ โชคยังดีนะครับที่ ไฟดับ ลง ถ้าไม่ดับก็คงท่วมหมดคันแน่ๆเลยนะครับ โอเคเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ หลังจากนี้ ก็ต้องรอช่าง ไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทั้งหมดนะครับ เรามาลุ้นกันครับว่ารถคันนี้จะ ติดหรือเปล่า ถ้าติดเราก็ จะเอากลับไปด้วยครับ สุดยอดเลยครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะ หลังจากนี้ เราก็จะนำ รถคันนี้ กลับไปบ้านด้วยนะครับ ก็ ดึกหน่อยครับแต่ก็พยายามจะพา รถตู้คันนี้กลับไปอยู่กับเราให้ได้ครับ
เอาเลยพี่
ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วครับ
เย้
มุ่งหน้ากรุงเทพครับ
กรุงเทพครับอีกประมาณ240 โลครับ
140 โลครับ หลังจาก กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับเราก็จะ ดำเนินการเปลี่ยนรถคันนี้ให้เป็นรถตู้นอน เพื่อที่จะเอาออกไปทำงานนะครับ ฝาก ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ถ้าเห็น รถตู้คันนี้ ที่ไหนก็ทักทายได้นะครับ ขอบคุณครับ